คุณเคยประสบปัญหามีตัว meta ในการปั้นทีมไม่พอหรือเปล่า ตัวนู้นก็ไม่มีตัวนี้ก็ไม่มี เราสามารถเอาตัวอะไรมาแทนได้ดี คลิปนี้เป็นคำตอบครับ สเตลล่าโกพัทมีบริการเติมเงินเกม Black Clover Mobile และเกมมือถืออีกมากมายในราคาถูก เติมถูก เติมไว ไว้ใจสเตลล่าโกพัทสามารถสแกน คิว อาร์ Code นี้เพื่อ add ไลน์เพื่อไปใช้บริการได้เลยนะครับผมรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถดูใต้ description ได้เลยนะครับ เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีรับทุกคนด้วยนะครับสู่ช่อง Thinkertle เช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับกลับมากับการตอบคำถามนะครับที่คุณผู้ชมนะครับชอบถามว่าพี่ครับพี่ครับทีมสีนี้ไม่มีตัวนี้ใช้อะไรดีโอเคครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาไล่ตอบคำถามให้หมดเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาไล่จัดทีมให้หมดเลยนะครับว่าแต่ละสีนะครับในแต่ละทีมในแต่ละตำแหน่งนะครับถ้าไม่มีตัว meta ควรใช้ตัวอะไรมาแทนได้นะครับผมโอเคครับผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่สีฟ้าเลยนะครับผู้ชมครับสำหรับทีมสีฟ้านะครับเรามาเริ่มกันตำแหน่งแรกเลยนะครับก็คือตำแหน่งแท้งนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับตำแหน่งแท้งนะครับผมตัวแรกเลยนะครับเราจะไล่จากตัว meta ก่อนละกันนะครับใครที่มีแท้งสีฟ้าใครที่มีมาร์สนะครับมาร์สคือตัวไหนตัวนี้ครับใครที่มีมาร์สนะครับก็สามารถเอามาร์สนะครับเป็นแท้งนะครับสีฟ้าเป็น main tank ได้เลยนะครับสำหรับตัวสีฟ้าเนาะถ้าทีมฟ้าไม่มีมาร์สควรจะเอาตัวอะไรมาต่อนี่เลยครับตัวที่จะมาแทนมาร์สนะครับถ้าไม่มีมาร์สจริงๆครับนี่ครับโซมารอนครับโซมารอนเป็นแท้งสีฟ้านะครับผมระดับ เอส อาร์ นะครับอ่าเป็นระดับ เอส อาร์ นะแต่ว่าที่เห็น แอล อาร์ นี่คือผมอัพระดับขึ้นมานะครับเจ้าโซมารอนนะครับเป็นตัวแท้งระดับ เอส อาร์ นะครับที่มีประสิทธิภาพในการแท้งนะครับรองลงมาจากมาร์ทได้เลยนะครับสามารถเอาโซมารอนมาแท้งแทนได้นะครับแต่ว่าทุกคนครับถ้าคนดูไม่มีทั้งมาร์ทไม่มีทั้งโซมารอนนะครับตัวที่ผมจะแนะนำตัวต่อไปนะครับเป็นแค่ระดับ rank R นะครับแต่ว่าก็สามารถเอาไปยืนแทงให้ทุกคนได้นะครับนั่นก็คือเซเกนะครับหรือฮึห้าของเรานั่นเองนะผู้ชมครับเซเก้นะครับเป็นตัวที่แทงได้ยังไงนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะอธิบาย skill ของเซเก้ให้ทุกคนได้ฟังแล้วกันเนาะเผื่อบางคนไม่รู้นะครับก็เซเก้นะครับ skill ที่หนึ่งของมันนะครับคือการยิงลูกบอลกากๆใส่เขานะครับแต่ skill นี้ไม่มีผลอะไรมากเนาะ skill ที่สองนะครับเป็นการยิงกระสุนปืนใหญ่สองลูกใส่ศัตรูนะครับแล้วก็มีผลยั่วยุนะครับกับศัตรูหนึ่ง turn นะครับก็คือยั่วยุแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคือถ้ายิงใส่ใครตัวนั้นก็มาตีเซเก้แน่นอนครับแต่ว่ามีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะเพิ่มพลังป้องกันนะครับเลเวลหนึ่งนะครับเป็นเวลาสอง turn ซึ่งเลเวลหนึ่งมันเพิ่มน้อยครับอ่าอย่าไปหลงตัวเลขมันนะครับ ร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ นี่มันเพิ่มน้อยมากๆเลยนะครับก็ไม่ต้องอัพ skill ก็ได้นะครับถ้าจะอัพตัวนี้ไปแทงเป็นสายสีฟ้าสำหรับการลงดันสีแดงเนาะมาถึง skill ulti นะครับ skill ulti ของเจ้าเซเก้นะครับผมก็คือยิงปืนใหญ่เหมือนกันจาก barrier ใส่ศัตรูนะครับจะให้ผล buff เสริมกำลังเลเวลสามซึ่งลดความเสียหายที่รับลง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวเชียวนะครับเวลาเราจะเปิดเราจะเปิดด้วย skill นี้นะครับแล้วถึงค่อยไปยั่วยุก็ได้นะครับมันจะได้ถึกๆหน่อยเนาะเพราะว่า buff เสริมกำลังนะครับก็จะอยู่เป็นเวลาสอง turn เนาะสามารถไปยั่วยุได้ turn หนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ก็สามารถใช้แท้งแทนได้นะครับผมคิดว่าตัวนี้น่าจะต้องมีทุกคนแล้วแหละไม่มีใครหรอกที่สูงไม่ได้เลยเซเก้นะครับผู้ชมครับสามารถใช้แทนแท้งสีฟ้าได้นะครับผู้ชมครับต่อไปผมจะพูดถึง debuffer นั่นเองนะครับ debuffer ของทีมสีฟ้าสามารถเอาตัวอะไรมาใส่ได้บ้างครับซึ่ง meta ของ debuffer สีฟ้านั่นก็คือโลตัสนั่นเองครับคุณผู้ชมครับถ้าใครไม่มีโลตัสจริงๆนะครับเออสามารถใช้ตัวนี้ได้ก่อนเลยนะครับเอาชาลอตมายืนได้ครับเป็นทีมฟ้า จำแรงไปก่อนนะครับเพื่อที่จะไปลงดันแดงนั่นเองนะครับชาลอตเป็นสีแดงเหมือนกันนะครับพยายามใส่ของกันเยอะๆอย่าให้มันตายก็พอครับผู้ชมครับและประเด็นคือชาลอตเป็นตัวที่มี skill ประสานคู่กับโซด้วยครับถ้ามีโซก็สามารถใส่ชาลอตมาคู่กับโซได้นะครับเป็นตัว debuffer แทนได้นะครับผู้ชมครับต่อไปจะเป็นตัว damage นะครับตัว damage ที่แนะนำนะครับสำหรับต้นเกมเลยนะครับก็จะเป็นยามิฟ้านั่นเองนะครับคุณผู้ชมสามารถเอากุญแจนะครับพบพานนะมาไขเพื่อปลดยามิฟ้าได้นะครับผมสามารถเอามาเป็นตัว attacker ทีมฟ้าได้นะครับแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมไม่มีไม่มีจริงๆเลยนะครับผมตัวที่จะเอามาแทนนะครับผมยามิฟ้าได้นั่นก็คือโซลิโดครับโซลิโดซิวาครับคุณผู้ชมครับสามารถทำ damage ได้นะครับผมในส่วนหนึ่งของยามินะครับแต่ว่าก็จะอาจไม่โหดเท่ายามินะครับทุกคนครับถ้ายังไม่มีโซลิโดอีกโซลิโดก็ไม่มียามิก็ไม่มีเลยทำยังไงนะครับ damage สีฟ้าจะเหลือตัวอะไรบ้างครับ damage สีฟ้าจะเหลือเป็นลักนะครับกับโกสนะครับแต่ก็ไม่ค่อยแนะนำให้ปั้นเท่าไหร่เนาะก็แนะนำนะครับไปขายกุญแจหายามิมาซะไม่ก็หาโซลิโดมาใส่นะแต่ว่า patch ล่าสุดมานะครับตัวที่จะเอามาเป็น attacker สีฟ้าได้ก็มีเหมือนกันนะครับนั่นก็คือฟานาครับฟานาคือตัวไหนไปดูกันครับฟานานะครับฟานาเป็นตัวที่ทำ damage ได้ค่อนข้างดีเช่นกันนะครับเดี๋ยวเรามาดู skill ของฟานากันดีกว่าครับ skill ที่หนึ่งของฟานานะครับจะเป็นการปล่อยลูกไฟนะครับแล้วก็ติดเผาไหม้ด้วยครับรายละเอียดบอกว่าปล่อยลูกไฟเวทใส่ศัตรูนะครับแล้วก็มีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะติดเผาไหม้นะครับเป็นเวลาสอง turn นั่นเองเผาไหม้นะครับจะได้รับความเสียหายเท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีสามารถเผาซ้อนทับได้ถึงสามครั้งเลยครับผู้ชมโอ้ระบบเลยโคตรแรงครับผู้ชมครับถ้าเผาเรื่อยแรงมากๆเลยครับคุณผู้ชมครับต่อไปครับเป็น skill ที่สองครับ skill ที่สองนะครับคือเป็น skill สั่งให้ซาลาเมนเดอร์นะครับหรือมังกรตัวกระเปียกพ่นไฟใส่นั่นเองครับ เวลาพ่นไฟใส่นะครับถ้ามีตัวที่โดนเผาอยู่นะครับก็จะดูดเลือดมานะครับจำนวน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็น skill ที่ยิงหมู่นะครับ skill นี้นะครับต่อไปเป็น ulti ของฟานาเนาะฟานานะครับมาเรามาดู ulti ก่อนดีกว่านะครับ ulti ของฟานาคือการที่ให้เอ่อซาลาเมนเดอร์นะครับพ่นไฟนะครับอย่างแรงฮะพ่นใส่ศัตรูนะครับเมื่อพ่นไฟเสร็จนะครับจะให้ผล buff เพิ่มพลังโจมตีทั้งหมดนะครับเลเวลสองก็คือเพิ่มทั้งกายภาพนะครับและพลังโจมตีเวท สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับคนอาจจะเปิดด้วย ulti ก่อนแล้วค่อยตามด้วย skill หนึ่งหรือ skill สองก็ได้ครับฟานาเป็น skill หมู่ทั้งสอง skill เลยครับทั้ง skill สองและ skill สามเลยนะครับเป็นตัวที่สามารถนะครับเอามาแทนยามิได้นั่นเองนะครับต่อไปครับเป็นตัว heal นะครับผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมจะทำทีมสีฟ้าเพื่อไปลงดันสีแดงนะครับผมแนะนำเลยนะครับให้คุณหาชามี่มาใส่ซะเพราะชามี่นะครับเป็นตัว healer สายสีฟ้าที่ตีธรรมดามีโอกาสติดเบิ้ลและ heal หมู่อีกต่างหากนะครับผู้ชมครับเป็นตัวที่ heal ได้ค่อนข้างดีนะครับธรรมดาติดเบิ้ล heal หมู่นี่คือชิลมากๆเลยครับก็สามารถหามาใส่ได้ครับแนะนำเนาะแต่ถ้าไม่มีจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับสามารถนะครับเอามิโมซาแดงมาใส่แทนก่อนได้นะครับเพราะว่าดันแดงนะครับกับมิโมซาแดงนะครับมันเป็นธาตุเดียวกันนะครับต้องดันของมิโมซาไม่ให้แบบว่าโดนทีเดียวสองทีตายนะครับจะได้ยืนอยู่แล้วก็ฮิวได้นะฮิวไม่ให้ตัวแทงตายได้ก็สามารถผ่านด่านสิบห้าของดันแดงได้เช่นกันนะครับผู้ชมครับต่อไปครับผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมา ฟอร์มสีเขียวกันดีกว่าครับผู้ชมครับเราจะเริ่มด้วย Defender เหมือนเดิมเลยครับผู้ชมครับตัว meta ของทีมสีเขียวนั่นก็คือลาเดสเลยผู้ชมครับ skill คร่าวๆของลาเดสนะครับ ulti จะเป็นการสร้าง barrier ตามพลังโจมตีเวทนั่นเองครับเอาพลังเวทมาแปลงเป็น barrier ให้กับคนทั้งทีมนะครับผู้ชมครับแล้วก็มี skill อ่าเพิ่มเกราะให้คนทั้งทีมอีกต่างหากแต่ประเด็นคือข้อดีของเจ้าลาเดสเลยครับ ulti เวลาสร้าง barrier เลี้ยวยังเพิ่มความอดทนนะครับให้กับทั้งทีมนะครับแล้วก็การสถานะผิดปกติทุกอย่างอีกต่างหากด้วยนะครับคุณผู้ชมครับถ้าไม่มีเอาตัวอะไรมาแทนได้นะครับถ้าไม่มีสามารถเอาเจ้าหมอนี่เลยครับคุณผู้ชมครับคลาสนะครับผมคุณผู้ชมครับหรือรุ่นพี่ของยูโนะนั่นเองสามารถเอาคลาสมาแทนได้นะคุณผู้ชมครับใครไม่มีโอเคต่อไปนะครับเป็นตำแหน่ง Attacker เลยละกันนะคุณผู้ชมครับ Attacker นะครับที่กำลังเป็นใต้อยู่นะตอนนี้นะครับมีสองตัวเลยนะครับนั่นก็คือลิสกับไลอานั่นเองคุณผู้ชมครับอ่าจะเป็นสองตัวนี้ครับตัวแรกคือลิสครับคุณผู้ชมถ้าเปิดได้ลิสนะครับคุณผู้ชมก็สามารถเอาลิสมาปั้นนะครับเพื่อเป็น attacker นะครับของทีมเขียวเพื่อมาลงดันผ่านดันฟ้าได้นะครับถ้าไม่มีลิสแล้วเปิดได้ไลอาก็สามารถเอาไลอามาแทนได้เช่นกันนะครับ skill คร่าวๆของเจ้าลิสนะครับส่วนใหญ่ลิสทุก skill จะเป็นการเพิ่มอัตรา cri นะครับดังนั้นตัวลิสเป็นตัวที่ cri บ่อยมากอยู่แล้วครับดังนั้นสามารถหาของที่เข้า damage มาใส่ให้เพื่อให้มันตีแรงๆและตีโหดได้เช่นกันและ skill สองมันสามารถเจาะเกราะได้ต่างหากครับเพิ่ม cri และเจาะเกราะดังนั้น skill สองจะเป็น skill เดี่ยวที่ค่อนข้างแรงนะครับคุณผู้ชมครับสามารถเอาไปใช้ได้เช่นกันครับต่อไปเป็นไลอาครับผมไลอานะครับเป็นตัวคัดลอก skill นั่นเองนะครับเงื่อนไขในการใช้ skill ค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับซึ่ง skill ของมันคือการคัดลอกถูกไหมครับ skill แรกนะครับถ้าเขามี buff อยู่บนหัวนะครับเขาก็จะตีแรงขึ้นนะครับอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับส่วน skill ที่สองเป็นการคัดลอก buff นะครับเหมือนว่าถ้าเราไม่มีตัว buff จริงๆแล้วก็ไปคัดลอกออกจากชาวบ้านเข้ามาแล้วค่อย combo กับ skill หนึ่งหรือว่า skill ulti ก็ได้ครับซึ่ง skill ulti นะครับความแรงของ ulti ของเขานั่นก็คือถ้ายิ่งมี buff เยอะเท่าไหร่ก็จะยิ่งแรงเท่านั้นนะครับดังนั้นหาตัว buff ไปเยอะแล้วก็ขโมยเยอะครับมันจะแรงมากสำหรับไลอาเนาะถ้าไม่มีสองตัวนั้นนะครับตัวที่คุณสามารถเอามาใส่ได้นั่นก็คือยูโนะครับนี่เลยครับยูโนะเลยครับ ถ้าไม่มีจริงๆเลยนะไม่ก็ถ้าคุณปั้น attacker ทีมสีฟ้านะครับมาแบบสุดแล้วจริงๆนะครับแล้วก็ขี้เกียจปั้นยูโน่จริงสามารถลองเอา attacker สีฟ้าคุณอะมาลงแทนได้ครับสำหรับดันสีฟ้าเนาะเพราะมันเป็นสีเดียวกันนะครับก็อย่าตายไวก็พอครับต่อไปครับคุณผู้ชมครับเป็นตำแหน่ง debuffer หรือตำแหน่ง supporter นั่นเองครับคุณผู้ชมครับตัวที่ผมจะแนะนำในการเอาลงมาปั้นนะครับนั่นก็คือริวนะครับตัว debuffer นะครับริวคือตัวผู้กันครับเป็นตัวผู้กันนะครับที่เป็น debuffer นะครับผม skill เข้าของริวเลยนะครับจะเป็นการลดพลังป้องกันของศัตรูนะครับผมและมีการล้าง buff นะครับออกจากศัตรูต่างหากครับ ulti ของเขาสามารถทำให้ศัตรูนะครับโดน stun ได้อีกต่างหากนะครับและติดสถานะนะครับบทสภาพหรือว่าเพิ่มความเสียหายที่รับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับเป็นตัว debuff ที่ค่อนข้างดีครับลดทั้งเกราะแล้วก็เพิ่มความเสียหายด้วยนะครับผู้ชมครับ skill หนึ่งก็สามารถนะครับเพิ่มพลังโจมตีเวทได้อีกต่างหากนะฮะเป็นตัว debuffer ที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวเชียวนะครับถ้าไม่มีริวนะครับ ตัวต่อไปที่ผมจะเอามาให้แทนนะครับ จะเอาตัวนี้มาใช้แทนริวได้เช่นกันนะครับ นั่นก็คือเนบราครับทุกคนนี่เลยครับเนบราครับเนบราเป็น debuffer เหมือนกันครับ skill ของเขาเข้าคือการลดพลังป้องกันของศัตรูทั้งทีมเนาะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมีโอกาสนะครับผมเหมือน stun นั่นแหละครับศัตรูที่โจมตีใส่ครับเหมือนจะเอาหมอกรัดไว้ครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเหมือนเป็นการ stun นั่นแหละเนาะแล้วก็ศัตรูก็ไม่สามารถทำอะไรใน turn ตัวเองได้ครับเหมือนโดน stun นั่นแหละนะครับ skill ulti นะครับก็คือเหมือนอัญเชิญร่างโคลนครับเหมือนแบบแยกร่างมาข้างหลังสองตัวครับแล้วถ้าเราใช้ skill นะไอ้ร่างแยกมันก็ช่วยเราตีด้วยนะครับจากหนึ่งฮิตเป็นสามฮิตประมาณสอง turn นั่นเองครับสำหรับเนบราเนาะสามารถแทนริวได้เช่นกันนะครับผู้ชมครับแต่ว่าถ้าไม่อยากใช้เนบรานะครับแล้วเรามีวันทอสนะครับจะเป็นสาย supporter นะครับจะเน้นเร่งความเร็วนะครับเพิ่มความคล่องตัวฝั่งเราจะได้ตีไวๆรัดคิวมาตีก่อนชาวบ้านเขาได้นะครับแล้วก็สามารถเพิ่มพลังโจมตีเวทแล้วก็ปิดกั้นนะครับ debuff ที่มันลดความคล่องตัวได้เช่นกันนะครับก็ใครไม่มีไอ้พวกสองตัวนั้นจริงๆก็สามารถใช้วันทอสไป buff เพิ่ม damage ก่อนได้นะครับโอเคครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะใส่เป็นเนบราไปก่อนนะกันเนาะ ใส่เป็นเนบราไปก่อนละกันส่วนตัวฮิวเลยครับจะหนีเป็นใครไม่ได้ก็ต้องเป็นน้องมิโมซ่าสีเขียว เอส เอส อาร์ อยู่แล้วอะเนาะคุณผู้ชมสามารถใช้มิโมซ่าสีเขียวได้เลยครับทีมเซตสีเขียวก็จะเป็นประมาณนี้เนาะคุณผู้ชมครับแต่ว่าถ้าไม่มีมิโมซ่านะครับก็สามารถลองเอาชามี่มาลงได้ครับแค่มันยืนได้ก็พออย่าโดนทีสองทีตายเหมือนกันนะครับเหมือนเอามิโมซ่าแดงมาใส่ลงดันแดงนั่นแหละนะครับคุณผู้ชมครับต่อไปนะครับเพื่อไม่การเสียเวลานะครับเราจะจัดทีมสีแดงเลยแล้วกันตัวแรกจะเป็นตัว defender นะครับของสีแดงนะครับเรามีแน่ๆนอนอยู่แล้วครับนั่นก็คือแอตตาแดงครับคุณผู้ชมครับแอตตาแดงทุกคนมีอยู่แล้วครับต้องเอาตัวอะไรมาแทนเลยครับทุกคนมีอยู่แล้วครับพระเอกของเราได้มาตั้งแต่ต้นเกมนะครับสามารถเอามาเป็นแทงได้ไปเลยครับคุณผู้ชมครับต่อไปเป็นตัว debuffer นะครับตัว debuffer นะครับเราจะเอานี่ครับชาร์ลอตนะครับสามารถเอาชาร์ลอตนะครับมาเป็นตัว debuffer ได้เช่นกันนะฮะลดเกราะได้นะครับลดเกราะแล้วก็ลดพลังโจมตีของศัตรูได้เช่นกันนะครับ supporter นะครับสามารถใช้เป็นฟินลันก็ได้ครับแต่ว่าฟินลันนั้นจะเน้นนะครับเน้นเอ่อ buff เพิ่ม critical นะครับกับเพิ่มความเร็วนั่นเองเนาะพวก supporter จะเป็นแบบว่า buff ให้พวกเราแบบว่าได้ตีแรงขึ้นตีติดคีนั่นเองครับตีไวขึ้นนั่นเองประมาณนั้นครับคุณผู้ชมครับต่อไปเป็นตัว damage ครับคุณผู้ชมตัว damage ณ patch ปัจจุบันนะครับณ patch ปัจจุบันที่โนเอลชุดว่ายน้ำยังไม่เข้านะครับจะใส่เป็นยามิแดงครับผมจะแทนยามิที่ยามิฟ้าด้วยยามิแดงนะอันนี้คือสมมติว่าเป็นยามิแดงนะครับแทนด้วยยามิแดงไปก่อนนะครับซึ่งตอนนี้ยามิแดงเป็นตัว damage นะครับที่ตีค่อนข้างแรงที่สุดนะครับในสายสีแดงนะครับเพราะว่าเราจะไม่สามารถเอาแอตตาแดงลงได้นะครับแอตตาแดงจะลงซ้ำกับแอตตา defense เอส อาร์ ไม่ได้นะครับเราก็เลยเอาตัวนี้ใส่ยามิแดงนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าทีมแดงถ้าโนเอลมาครับโนเอลชุดว่ายน้ำมาตำแหน่งนี้จะกลายเป็นของโนเอลชุดว่ายน้ำทันทีเลยคุณผู้ชมครับอ่าตัวฮิวของสีแดงผมจะแนะนำเป็นมิโมซ่าครับมิโมซ่าแดงนั่นเองนะครับสำหรับคนที่ไม่มีมิโมซ่าเขียวเนาะก็ทีมแดงก็จะไปตบกับดันเขียวนะครับก็ถ้าใครมีมิโมซ่าเขียวแบบตึงๆก็สามารถเอามาลองลงดูก่อนได้นะครับว่ามันจะผ่านหรือเปล่านะครับถ้าไม่โดน one hit two hit แล้วตายก็ สามารถผ่านได้เช่นกันเนาะโอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับการจัดทีมทั้งสามสีเลยนะครับผมผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าข้อมูลนะครับผมโดนใจใครหลายคนนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปเนาะก็สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมบ๊ายบาย